วันนี้ตะวันตกและสหรัฐไม่ใช่โลก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับสหรัฐและตะวันตกในวันนั้น เช่น สองพันแปด Hamburger Crisis นั่นคือความล่มสลายของระบบการเงินโลก เพราะฉะนั้นตะวันตก is the center of the world มา สองถึงสามร้อย ปี แต่ผมตั้งคำถามวันนี้ดีกว่า วันนี้จีนต้องพึ่งอะไรสหรัฐ ผมถามว่าวันนี้ถ้าสหรัฐล่มสลายไปเลยอะ ตลาดหุ้นเจ๊งไปเลยอะสมมติ น้องว่าตลาดเมืองจีนจะเจ๊งไหม เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐล้างไพ่น้องว่าใครแพ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าสหรัฐล้างเกมนะหนึ่งจีนไม่ล้มแน่นอน รัสเซียก็ไม่น่าล้ม อันที่สองถ้าสหรัฐล้มแล้วล้างหนี้ได้จริงเหรอ เพราะฉะนั้นบริกเนี่ยขายหนี้สหรัฐหรือลดหนี้สหรัฐไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐล้างหนี้วันนี้มันล้างกับใครดีกว่า เฮ้ยโจทย์นี้สำคัญนะ เพราะนี่โจทย์เนี้ยคือโจทย์หากินของน้องด้วยนะ ที่ตั้งว่าจะเกิดไอ้นี่ war ไอ้นู่น war อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดสารพัด war อ่ะ แล้วก็
ค่ะ
เพื่ออะไรครับสุดท้ายจะมาบอกว่าสหรัฐจะล้างกระดาน ถูกไหม
พี่หมูมองยังไงคะ จะทำสงครามล้างหนี้ไหมคะ?
น้องว่า สหรัฐล้างกระดานได้ไหมวันนี้ ล้างไม่ได้ครับ ล้างได้แต่ล้างไม่หมด เหมือนเพลงที่เขาบอกล้างไม่ออก ล้างไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับ วันนี้ตะวันตกและสหรัฐไม่ใช่โลก อันนี้อันที่หนึ่ง แต่ถ้าคุณพูดถึงอดีตก่อนที่จีนจะขึ้นมา ก่อนที่รัสเซียจะแข็งแรง ก่อนที่จะมีกลุ่มบริก ถูกต้องสหรัฐและตะวันตกคือโลก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับสหรัฐและตะวันตกในวันนั้น เช่น สองพันแปด Hamburger Crisis นั่นคือความล่มสลายของระบบการเงินโลก ยิ่งถ้าคุณถอยหลังไปอีกนะ มันก็ยิ่งจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม เพราะว่ายิ่งคุณถอยหลังไปจีนก็ยิ่งไม่มีตัวตนเลย ในโลกการเวทีทุกอย่าง ใช่ไหม รัสเซียก็ง่อยๆ ช่วงสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ไม่ได้มี power ในเรื่องของการเงิน มีแค่ power ในเรื่องของสงคราม เห็นไหมมันก็จะไม่ เพราะฉะนั้นโลกอ่ะมันก็เลยอยู่ในกำมือของตะวันตกเนี่ย เพราะฉะนั้นตะวันตก is the center of the world มา สองถึงสามร้อย ปี แต่ผมตั้งคำถามวันนี้ดีกว่า วันนี้จีนต้องพึ่งอะไรสหรัฐ วันนี้ระบบการเงินจีนผูกกับสหรัฐกี่เยอะไหม รัสเซียนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ผูกแน่นอน เพราะโดนสหรัฐตัดเอง <laughs> ใช่เหรอครับ ผมถามว่าวันนี้ถ้าสหรัฐล่มสลายไปเลยอะ ตลาดหุ้นเจ๊งไปเลยอะสมมติ น้องว่าตลาด เมืองจีนจะเจ๊งไหม ไม่เจ๊ง เพราะวันนี้เนี่ย จีนไม่ได้พึ่งส่งออกสหรัฐเยอะนะดูดิโดนโดนสหรัฐขู่เช้าขู่เย็นไม่เห็นกลัวเลย วันนี้พึ่งเทคโนโลยีไหม ไม่ไม่พึ่งขนาด เอ็น วี เดีย ยังเตะออกเลยน้องตอนนี้ แล้วจะเหลืออะไรแทบจะไม่เหลือแล้ว มีอะไรครับ สำรองเงินดอลลาร์เตะออกแล้วไม่เอาแล้ว ถูกไหม มีอะไรครับที่เหลือพลังงานวันนี้จีนซื้อสหรัฐไหมไม่มี มีอะไรไหมไม่มีอ่ะสินค้าอะไรที่จีนพึ่งสหรัฐ ตอนนี้ นึกออกไหม นึกไม่ออก น้องนึกออกไหมแต่สินค้าอะไรที่สหรัฐพึ่งจีน เยอะแยะ อย่างน้อยที่สุดคือ rare earth ไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลย โอ้เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐล้างไพ่ น้องว่าใครแพ้
สหรัฐก็จะแพ้เอง
เออน่าคิดไหม อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง วันนี้เกิดอะไรขึ้น ฝั่งหนึ่ง การบริโภคเติบโตดีเศรษฐกิจดีแต่มาจากหนี้ ไปดูสิ หนี้บัตรเครดิตหนี้รถยนต์หนี้บ้าน หนี้รัฐบาลหนี้ Federal Reserve โอ้โหมากมายก่ายกองเอามาใช้ consumption พอ consumption ตีโดโตปุ๊บ จี ดี พี ก็โตใช่ไหม แต่โตเพราะหนี้ไง อันนี้ถูกไหมนี่คือสหรัฐและตะวันตกและญี่ปุ่น อันนี้ถูกไหม อันนี้จีนใช่ไหมครับ ไม่ใช่จีนจะการขายของส่งออก ถูกไหมไม่ได้โตจาก property property ตอนนี้เน่าติดลบติดลบติดลบตลอด นะ แล้วก็โตจากอะไรครับการบริโภค ที่ไม่ได้โตเยอะอาจจะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังโต อันนี้พี่พูดถูกไหม และโตจากการลงทุน ถูกไหมเพราะรัฐบาลทำอะไรครับ รถไฟความเร็วสูงอะไรนู่นนี่นั่นอะไรตอนนี้ทำอีกแล้วจะทำอีกเส้นหนึ่งแล้วเนี่ยที่ยากสุดในโลกอะไรเนี่ยที่เบตไปซินเจียงอะไรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยแล้วจีนก็เพิ่งสร้างสะพานที่ แขวนที่สูงที่สุดในโลกหรืออะไรสักอย่างนึงผมจำไม่ได้ที่เพิ่งเปิดตัว พวกเนี้ยมันคือ investment ใช่หรือไม่ แล้วจีนเนี่ยยังมีสำรองเงินอยู่อีกเท่าไหร่ มากมายมหาศาล สหรัฐมีไหมครับ สำรองเงินไม่มีมีก็ติดเดียวเอง ถูกไหมแต่นี่เนี่ยเท่านี้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าสหรัฐล้างเกมนะ หนึ่งจีนไม่ล้มแน่นอนผมบอกคุณเลยรัสเซียก็ไม่น่าล้ม เพราะทั้งรัสเซียทั้งจีนตอนนี้ไม่ได้พึ่งสหรัฐเท่าไหร่ แต่สหรัฐอะพึ่งจีน พึ่งรัสเซีย มันกลับข้างกันนะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สอง ถ้าจีนถ้าสหรัฐล้มแล้วล้างหนี้ได้จริงเหรอ ล้างได้จริงไหมแล้วหนี้นั้นอยู่กับใครตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่กับยุโรปกับญี่ปุ่น อยู่กับจีนเยอะไหมก็เขาขายทิ้งไปเยอะแล้วไงพันธบัตรพันธบัตรก็คือขายหนี้นั่นแหละแล้วพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าขายหนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นบริกเนี่ยขายหนี้สหรัฐหรือลดหนี้สหรัฐไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐล้างหนี้วันนี้มันล้างกับใครดีกว่า ล้างกับยุโรป ล้างกับญี่ปุ่น น้องว่าตลกไหมมันเรียกกะภาษาจีนเขาเรียกกากีนังอ่ะอัดยายซื้อขนมยายเปล่ากึ่งกึ่งอย่างนั้นเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐล้างหนี้วันนี้ได้ไหม ถ้าล้างแปลว่าตัวเองแพ้หรือชนะ แพ้ เพราะฉะนั้นสหรัฐจะล้างไหม ไม่ล้างแน่นอน เชื่อพี่เลย แล้วที่คนอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายละ เรื่องที่คนบอกว่า ระบบหนี้โลกอ่ะน่ากลัวมากเพราะดอกเบี้ยมันขึ้นใช่ไหมทำให้แบงก์สหรัฐขาดทุน สี่ห้า แสนล้านเหรียญสหรัฐ ถูกไหมทำให้แบงก์ญี่ปุ่นอ่าทำให้เอ่อ insurance pension fund ญี่ปุ่นเนี่ยขาดทุนเพราะว่านี่ดอกเบี้ยจีนไอ้ญี่ปุ่นขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถูกไหม แล้วพวกเนี่ยสองประเทศเนี้ยมีหนี้สินเยอะมาก ทั้งประเทศทั้งระดับประเทศด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรมากระเทือนเนี่ยมันจะล้มเป็นโดมิโน
อืม เป็นระเบิดเวลาหนี้โลก
ถูกไหม แล้วที่ที่ยุโรปด้วยแต่ยุโรปดีหน่อย ระบบธนาคารเขาอะมันจะมีเอ่อเขาเรียก coverage ratio อะ loan loss coverage ratio สูง ญี่ปุ่นไม่สูงสหรัฐไม่สูง นี่คือสิ่งที่คนบอกว่านี่คือระเบิดเวลาใช่ป่ะ ว่าญี่ปุ่นสหรัฐยุโรป
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกจีนเนี่ยมีระเบิดเวลาอะไรรู้ป่ะ คือ เอ่อหนี้ของภาคเอ่อภาครัฐที่เป็นท้องถิ่น
หนี้รัฐบาลท้องถิ่น
ที่มันไปเกี่ยวกับ property สองอย่างถูกไหม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่รัฐบาลกลางรัฐบาลกลางอูจีมีตังตังเยอะทองเยอะ ถูกไหม ไม่ล้มแน่นอน
ค่ะ
อ่ะ พี่จะฟันธงเลยนะไม่กี่ทาง พี่บอกแล้วไงหนึ่งถ้าคุณเชื่อว่ามันล้างหนี้แล้วคนแพ้ก็คือคนล้างนั่นแหละ แล้วคนที่แพ้คืออะไรครับสหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น เกี่ยวอะไรกับจีน จีนตอนนี้เหลือเหลือหนี้สหรัฐไม่เยอะแล้ว เจ็ดแสนล้านเหรียญเองมั้ง จากเมื่อก่อนสองสามสองสาม trillion น่ะน้อง แล้วจีนตอนนี้ทองก็เยอะสำรองเงินก็เยอะ ส่งออกก็ยังได้ตังค์เข้ามาทุกวันเหมือนเหมือนเครื่องผลิตเงินน่ะส่งออกจีนน่ะ แต่สหรัฐอ่ะเครื่องผลิตหนี้ นี่ถูกไหม ก็เลยต้องไปหาเงินทางทางอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เกิดล้างหนี้ มันเป็น lose win หรือ lose neutral มันไม่ใช่ lose lose หรือ lose win มันไม่เหมือนในอดีตอีกต่อไป คุณห้ามเอาวิธีคิดแบบเดิมมาใช้อีกต่อไป ประการที่สอง แล้ว ระบบไอ้หนี้สหรัฐอ่ะที่บอกเอ่อพันธบัตรที่เก็บเอาไว้เป็น held to held to maturity ใช่ไหมเขาเรียก held to maturity คุณก็ไม่ต้องบุ๊กพวกนั้นเข้ามาใน พี แอนด์ แอล ใช่ไหมในไง อ้าวก็พี่ถึงบอกไงนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเฟดต้อง ลดดอกเบี้ย
ค่ะ
เพราะถ้าลดดอกเบี้ยแปลว่าอะไร สมมติลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร ความเสี่ยงนี้มันก็จะหายไปใช่ไหม ราคาบอนด์มันก็จะค่อยๆขึ้นใช่ไหม ถูกไหมน้อง เข้าใจพี่หมูพูดอย่าง ส่วนยิปเย็นก็อยู่เฉยๆ
ค่ะ
เขาก็คงไม่ทำอะไร เพราะว่าอะไรครับ ลงดอกเบี้ยก็ไม่ได้ ขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่ได้ ขึ้นก็เหนื่อย ลงก็เหนื่อย ตอนนี้ก็ให้นายกหญิงท่านใหม่ทำไปก่อน
ค่ะ รอสตรี
โดยสรุปนะครับ
ไหนมา
พี่หมูฟันธง คุณอย่าไปกลัวครับ ถ้าคนเราตื่นมานะกลัวทั้งวันทั้งคืนต้องเก็บเงินเก็บเงินสด ผมถามจริงเหอะ ถ้าคุณเก็บเงินสดนะ รอบเนี้ย ไอ้ที่คริปโตกับเงินมันขึ้นตลาดหุ้นมันขึ้นมาขนาดเนี้ย คุณน่ะเสียโอกาสอะไรไปเท่าไหร่ แต่หลายคนพูดว่า อุ๊ย แต่ถ้าฉันลงทุนทอง ฉันไม่เสียโอกาสหรอก มันก็ไม่แน่ที่จะพูดนะน้อง เพราะว่าทองเนี่ย ผมพี่ก็ไม่แน่ใจว่าขึ้นเยอะกว่าหุ้นจริงๆหรอ โดยเฉพาะหุ้นนางฟ้า หุ้น เอ ไอ พี่ว่าไม่นะ แต่ถ้าคุณโอเค ถ้าคุณเทียบกับ เอส แอนด์ พี อ่ะได้
ค่ะ
ห้าร้อย อ่ะต้องมี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เดี๋ยว เอส แอนด์ พี เฉยๆมันจะเป็นขนมเค้กไปฮะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย มันมีกลุ่มที่มันไม่ขึ้นไง หรือมันลง เช่น พลังงาน เช่นอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดอย่างนั้นไม่ได้ ดังนั้นมันแปลว่า ถ้าคุณคิดว่าโลกมันจะล่มสลายมาแล้ว เจ็ดปี สิบปีนะ ก็ไม่เห็นมันล่มสักทีอ่ะ แล้ววันนี้พี่กลับมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นด้วยนะว่ามันจะไม่ล่ม เพราะอะไรครับ เพราะถ้าล่ม คนที่ล่มอ่ะคือคุณสหรัฐ และคุณยุโรป และคุณญี่ปุ่น แต่จีนมันจะไม่ล่มกับรัสเซีย
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้พี่จะล่มทำไมอ่ะ มันไม่ใช่แล้วน้อง หลักการที่เรือล่มในหนองทองจะไปไหนเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นแล้ว ทองมันไปจีนครับ ตอนนี้
โลกเปลี่ยนไปแล้ว
ดังนั้น
ค่ะ
สหรัฐจะไม่ทำอย่างนั้น
ค่ะ พี่หมู
พี่ฟันธง เพราะนั้นเฟดต้องลงดอกเบี้ย ด้วยประการฉะนี้